นี่น้ำตกตราดตูนเด้อครับพี่น้อง
เขาก็ออกกับเขาเนี่ยเขาก็ได้ เขานี่ไหวพวกเขา
ได้
โอ้หญ้าตัวนี้คืองามเด้อ โอ้ย
น้ำตกตาดโตนครับพี่น้องไปไปเบิ่งครับมันสิตกอยู่บ่ยามนี่
แต่ว่าที่แหลมที่มีน้ำหมูนี่
อุ้ยมียามจะไม่มียามได้เนาะจะไม่มีเดือนหาคุณบอก
แต่ว่าแล้วแล้วมันผู้แล้วเดือนเก่าเดือนสิบผู้แล้วยังสิลายแน่น้ำดงดงเฮ็ดนี่มันพุ่นน่ะ
ช่วงนี้กำลังเดินทางเข้าไปเด้อครับพี่น้องน้ำตกตาดโตนครับ บ่แม่นมาลินน้ำดอก มาแวะกินกาแฟ จักสิมีผู้ขายอยู่บ่
โอ้ก็มีเลยเนาะ ขายอยู่ช่วงนี้นะ มันคนคนมาเที่ยว กันน้ำแห้งนี่ก็บ่มีแล้ว ตลาดตะโลน
ตลาดตะโลนที่ฉันนอน
บ่มีฮอดอันรถจักคันซ้ำ
อืม แล่นมาแล้ว ขายหนัก
มีคันเดียวน่ะบ่
อุทยานบ่ นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาน้ำตกตาดโตนครับ
บ่ซูนบ่เต้นซ้ำบ่สู้ตาดใหญ่เฮาซ้ำ ตาดใหญ่ตาด อันนั้นผู้แลตาดอยู่บ้านนั้นอันนั้นห้วยข้องอยู่งามบ่ได้ตาดตัวนั้น
น้ำตก ตาดโตนครับมื้อนี้มากับพ่อใหญ่ท่าพะเลาะครับพี่น้อง นี่เด้อเจ้าของช่องเด้อครับพี่น้องเด้อ
คือเก่านั่นละติ
มากับเจ้าของช่องครับมื้อนี้เจ้าของช่องพาเลาะครับ
<laughs> โอ้ร้านค้าร้านคือบ่มีเลยเนาะ แต่เก่ายังมีร้านค้าเนี่ยน้ำมันโตนทั่วอันแล้วมันนั่นน่ะ น้ำตกตาโตน
เมาเลขบ่
ตาเย็นๆน้ำตกตาดโตน
เขามาบางเล็กน้อยเขาร้อยเหรียญด้วยพญาทานเนาะ
น้ำก็อัน
น้ำมันหลาย
น้ำมาท่านหลายอยู่
น้ำหลายสิมาหอดที่น้ำ
น้ำก็บ่ทันมีเด้อครับพี่น้อง
อยู่ในเบื้องนี่
มาเบิ่งโขดหินนี่ละ
<laughs> น้ำตกตาดโตนครับเพราะว่าน้ำพันมีครับพี่น้องมันก็ไหลอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ไหลบ่แห้งครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่บริเวณน้ำตกตาดโตนครับ น้ำไหลลงหูครับพี่น้องเอ้ยผู้ อ้าวหูตัวนี้สอดเลยครับพี่น้องผู้ ไหลสอดออกผู้ครับ มื้อนี้มากับคณะสงฆ์ครับพี่น้องพ่อใหญ่ท่าพามาครับ ขี่รถเลนครับมื้อนี้เพิ่นมามุกแหละมาขี่รถเลนครับ มาซื้อโทรศัพท์อยู่มุกแหละเพิ่นก็มาลองเบิ่งโทรศัพท์ครับพี่น้อง อืม เบิ่งน้ำไหลลงหูนี่ นี่ เล่นน้ำแล้ว
มันฮ้อนนี่แล้ว
พ่อใหญ่ท่าเล่นน้ำแล้ว
ฮ้อน โอ้ โหปลายามมันขึ้นคือสิมาอ่างออยู่เนี่ยนี่น้องตัวนี้
เออ นี่นี่
ขึ้นมาบ่ได้อ่างออยู่แน่นี่น้องตัวนี้เต็มนี่ปลา
น้ำบ่ทันมีเนาะ
มันมาเนี่ยกระโดดเดือน แต่เดือนเก่าเลย มันได้
ไปเบิ่งเลข ระวังหินมื่นเขาว่าหินลื่น
ขนาดมันเต็มตัวนี้งามเลยนี่เนาะ
เต็มงามเลยช่วงเข้ามาว่างั้นเนาะ
งามลาย ร้านหมดพี่น้องก็เล่นเยอะกันอยู่
อืม
น้ำมันลายเป็นยังไง
โอ้ ครับพี่น้อง น้ำก็ตกซ้ำนี่แหละครับ อืม น้ำก็ตกซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ถ้ำเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เด้อสิเป็นถ้ำครับ มันเป็นเสงอพินเข้าไปพ่อใหญ่ท่า อืม เบิ่งนะครับนี่ เป็นถ้ำครับ ถ้ำ ปลาก็สิเข้าไปอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องอืม เป็นถ้ำ เป็นถ้ำครับเป็นถ้ำ เป็นเสงอพินเอาคืนแน่ คืนแน่
แล้วมันจะได้
คืนแน่
ขึ้นไปนะขึ้นเส้นนี่
คืนนี่แหละ
โอ้พี่คนเดียวพี่
โอ้เป็นถ้ำได้พ่อใหญ่ท่า
นะ
เป็นถ้ำ
ทำเลยเนาะ
โอ้
ขึ้นไปดอกไปขึ้นโพน
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ